คุณนฤกร สินปัญจะ ผู้จัดการแผนกการตลาด บริษัทบ้านสารินจำกัด เชิญชวนร่วมชมบ้านโครงการใหม่ล่าสุด สารินโนว่าแสนสุข ที่มาพร้อมพื้นที่ส่วนกลางกว้างขวาง ตอบโจทย์ลงตัวทุกความสุขตามความต้องการ อบอุ่นด้วยธรรมชาติรอบส่วนกลาง ครบครันสมบูรณ์ด้วยฟิตเนสทันสมัย ห้องรับรองสวนสวย พร้อมด้วยสนามเด็กเล่นสำหรับสมาชิกตัวน้อย ระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงด้วยกล้อง CCTV สำหรับโครงการสารินโนว่าแสนสุข ซึ่งเป็นโครงการลำดับที่ 19 ของบ้านสาริน ตั้งอยู่ในทำเลที่ตั้งติดถนนเลี่ยงเมือง ใกล้แยกหนองตาโพน อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สารินโนว่าแสนสุข แบบบ้านเป็นสไตล์นอร์ดิก โดยโครงการนี้มีแบบบ้านให้เลือกถึง 2 แบบ ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 2 คัน เริ่มต้นราคาเพียง 2.4 ล้านบาท ผ่อนเบาๆเพียง 7,000 บาทต่อเดือน พร้อมโปรโมชั่นโดนใจ ฟรีเฟอร์นิเจอร์ ห้องนอน master ห้องนั่งเล่น ห้องครัว ส่วนทานอาหารฟรีผ้าม่าน ฟรีแอร์ และเครื่องทำน้ำอุ่น ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ และของแถมอื่นๆ อีกกว่า 10 รายการ เข้าชมโครงการได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 17:30 น.ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโทร 088 595 5488
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่งาน Grand Opening สารินโนวาแสนสุข 1-3 ตุลาคมนี้แจกใหญ่แจกจริงนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าโปรโมชั่นภายในงานเนี่ยมีมากกว่า 25 รายการนะคะ ราคาบ้านเราเริ่มต้นเพียงแค่ 2.4 ล้านในฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย 127 ตารางเมตร ทำเลดีมากๆเลยค่ะ อยู่ที่แยกหนองตะโพนนะคะ ติดกับโชว์รูมนิสสันเลยนะคะคุณผู้ชม อยู่ติดถนนเลี่ยงเมืองค่ะ ทำเลดีจริงๆ อยากให้เข้ามาชมโครงการกันนะคะ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งทุกวัน หรือโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 088-595-5488 ขอบคุณมากเลยค่ะ